ไปไป
นางสลับมากเลยเดี๋ยว
เออเข้าใจ วิ่งมา
เอายังไงอะ ไปยัง อ่ะเอาเลย
อะไรนะ
โอเคไหม
โอเค
อ่ะงั้นต้องเริ่มที่มุกราคาในฐานะ CEO
ค่ะ
โปรเจกต์นี้ที่มาที่ไปยังไงคะ
CEO จริงๆ คือคนนี้ค่ะ แต่ในลิปกลอสแล้วก็บัตรเนี่ยก็เป็น มุกเป็น co-CEO ด้วยก็คือร่วมทำด้วยพัฒนาผลิตภัณฑ์มาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นตัวที่2แล้วที่มุกทำกับทางพี่แนนกาล่าแล้วก็แบบดีใจมากที่พี่แนนอะชวนมาทำเพราะเราเป็นลูกค้ากาล่าอยู่แล้ว แล้วก็อย่างตัวแรกอะดีใจที่ ลูกค้าชอบ
เออ
เนาะพี่แนน
อ่ะพี่แนนทำไมถึงไว้วางใจ
<laughs>
คือจริงๆแล้วอะเราก็ทำแบรนด์ GalaCamille กันมาสักพักหนึ่งซึ่ง อาจจะเคยเห็นหรือว่าไม่เคยเห็นกันบ้างแต่ว่า
เห็นแต่แท่งเขียวๆว่าหลายๆคนน่าจะเห็น
ใช่แล้วคือพี่มุกเนี่ยเป็นผู้ใช้งานจริงด้วยแล้ว
อืม
รู้สึกว่า character บาง character ของพี่มุกเนี่ยอาจจะแบบพี่มุกเป็นสาวหวานหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
DNA ความคิดในการทำงานหรือทำธุรกิจอะพี่มุกมี DNA ที่คล้ายๆกันก็คือว่าเป็นผู้หญิงที่ยังอยากทำงานอยู่เสมอมีมากมายหลายธุรกิจมากก็เลยแบบลองชักชวนพี่มุกดูแต่ด้วยความเป็นกาล่าเองมันก็จะมีความสนุกสนานก็เลยแบบ
ใช่
แอบเอาพี่มุกแบบมาฉีกกฎความเป็นมุกวอด้วยนิดนึงค่ะ
แอบเอามาแซบจะบอกว่ามุกว่ากาล่าเป็นงานที่แซบที่สุดในชีวิต <laughs> เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนแบรนด์ด้วยความที่แบรนด์อ่ะก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆมุกว่าแบบมันก็มีตอนแรกแบบเป็นเหมือน boss business อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วตอนเนี้ยก็เหมือนมาเป็นแนวแบบว่า เปรี้ยวๆมากขึ้นอย่างแบบคอนเซปต์คราวนี้ที่เป็นลิปกลอสนะคะก็จะเป็นคอนเซปต์แบบอยู่ในห้องน้ำคือหมายถึงว่าเราเหมือนทาลิปในห้องน้ำมันเป็น่ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่ที่เหมือนแบบทุกคนเป็นตัวเอง
ใช
อ่า
จริงๆแบบผ่อนคลายเป็นตัวเองทาลิปทำสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นขอสอบถามอย่างกาล่ามันมีจุดเด่นยังไงฮะ
อย่างกาล่าเนี่ยคือเราเน้นทำสิ่งจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าแบรนด์เครื่องสำอางมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าของกาล่าเองเนี่ยแนนแล้วก็ทีมเนี่ยพยายามหาจุดเด่นจุดที่ต่างจากแบรนด์อื่นๆแล้วก็นำเสนอออกมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
packaging เองตัว่เนื้อลิปเองหรือว่าแม้กระทั่ง
ใช
CI concept ต่างๆที่เราตีความออกมาหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยเป็นแบรนด์ cosmetic นะทำไมถึงทำธีมห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งแนนรู้สึกว่า cosmetic มันมีความหลากหลายมากมันบวกกับความเป็นแฟชั่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกๆคนเลยไม่ว่าจะรุ่นไหนวัยไหนเพศไหนนะคะสนุกสนานกับการ
อืม
makeup ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมุกค่ะลิปกลอสตัวนี้มีความจุดเด่นยังไง
ใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วเนื้อดีคือกาล่าอาจจะไม่ได้เคยทำลิปกลอสอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบมุกว่าแฟนๆของกาล่าก็ตื่นเต้นด้วยรวมถึงแฟนๆของเราอ่ะก็ชื่นชอบค่ะว่าได้มารู้จักกาล่าก็แบบชอบอันตัวเนี้ยคือเป็นลิปกลอสที่สีชัด
ในฐานะ
แล้วก็เนื้อดีสีชัดอยู่ทนอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบที่สำคัญคืออย่างที่พี่แนนบอกคือกาล่าเรา หาอะไรใหม่ๆตลอด packaging อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนของเล่นสมัยเด็กแบบ คือวิธีการทาก็อยากให้ทุกคนอ่ะสนุกไปพร้อมกับการทาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่มุกลองโชว์หัวแปรงหน่อยเนี่ย
ใช่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็ทาอย่างเงี้ย่ค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช
นี่กี่เฉดสีครับ
อ่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบ gloss oil หน่อยๆ ใช่ จะมีความบางเบาไม่หนาไม่เหนอะปาก แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากได้บำรุงปากเยอะๆก็คือใช้ลิปกาล่าคอลเลกชันของพี่มุกคอนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เรามากันทั้งหมด 6 เฉดสีค่ะ
หกสีค่ะ
ซึ่งเป็นสีแบบมีทั้งโทนฝอโทนเกา คือเลือกใช้ได้เลย everyday look วันสดใสคือมีให้เลือกได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มุกชอบเฉดสีไหนที่สุดสำหรับตัวเอาเป็น present ความเป็นตัวมุกต้องเฉดสีไหน
อ่า ค่ะถ้า present ความเป็นตัวมุกอะทุกคนจะรู้สีมุกวอคือสี01ทั้งเบอร์แก้มแล้วก็ปากเลยมันจะเป็นสีที่ออกชมพูอ่อนลิ้นกระต่ายอะไรอย่างงี้ที่สุดค่ะ ใช่ ประมาณนั้นค่ะก็แบบ
แต่บางคนอาจจะกลัวเรื่องความการแพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอันนี้ไม่แพ้นะ
เรื่องนี้จะบอกว่า
มันแพ้คุณแพ้ง่าย
เราเนี่ยควบคุมในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็การเลือกใช้สารสกัดอย่างดี
ค่ะ
คือด้วยมาตรฐานของการทำสินค้าของแนนเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการแพ้ง่ายหรือคุณภาพอะแนนมองให้มันเป็น basic ไปเลยที่แบรนด์อย่างเราจะต้องทำก็เลยแบบใช้ได้เลยหายกังวลค่ะ
ใช่ไม่แพ้ค่ะ
อ่ะลูกค้าราคาจับต้องได้ขนาดไหนคะ
<laughs>
ให้พี่ๆทายว่าประมาณเท่าไหร่
ทุกคน อ่ะมันเหมือนราคาเท่าไหร่ทุกคน
300ไป 300
อ่ะ เอออ่ะ
390ไป
อุ้ยยังไม่มีใครทายถูกเลยเนาะพี่มุก
ไม่มีใครทายถูกทุกคนทายแพงกว่า
โอ๊ย
ราคาจริงทั้งนั้นเลย
ใช
มันถูกก่ว่านั้นเหรอ
ใช่ถูกมากค่ะพี่แนนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่พี่มุกเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> 199ค่ะราคาแบบว่าซื้อง่ายมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนอ่ะซื้อได้หลายๆสีเนาะเออแล้วก็แบบซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปใช้อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ถูกต้อง ใช่
วิธีการใช้มันใช้ยากไหมมันเป็นเหมือนเป็นแปรงเป็นอะไร
จริงๆ
ใช้สนุกเลยค่ะก็คือหมุนแต่อันนี้มันเป็นตัว mock up เออก็คือหมุนขึ้นมาแล้ว
ใช่ เนื้อ
ก็ครีมมันจะขึ้นมาแล้วก็
ใช
ทา
่
ค่ะ
ใช
แล้วมันก็เกลี่ยเกลี่ยขอบขอบปากอะไรได้ดีด้วยพอมันเป็นแปรงแบบนี้
่ อะไรนะคะ
อ๋อ
คาดหวังยังไงบ้างพี่เนี่ย
กับตัวนี้
ตัวนี้เหรอจริงๆแล้วว่าแนนอยากให้คนรู้จักแบรนด์กาล่าเพิ่มมากขึ้นซึ่งคอนเซปต์ในการทำของเราคือเราต้องการเป็นที่แตกต่างโดดเด่นผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพแต่ว่ามาในราคาที่เอื้อมถึงได้ใช่ค่ะ
ใช่ คือได้ของดีแน่ๆเพราะว่าพวกเราอ่ะคือตั้งใจมากค่ะคือแบบว่าเห็นอย่างนี้พวกเราแบบว่าจริงๆแล้ววันอื่นๆคือหัวยุ่ง
ใช่คือวันอื่นหนูไม่ใช่สภาพนี้นะคะ
<laughs> ใช่วันอื่นๆเจอกันก็คือแบบหัวยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลิตร่วมผลิตกันอันเนี้ยกันมาคือแบบนาน่มากๆค่ะแล้วก็แบบรวมถึงสีต่างๆที่มันจะออกมาเป็น6สีกี่สีต่างๆนานาที่แบบเคยทำมาอย่างเงี้ยก็มันใช้เวลา
ใช
ท้ายฝาก
ฝากอะไรฝากเลย
แฟนๆจะได้ซื้อช่องทางไหนได้บ้าง
โอเค
ได้ค่ะพี่แนนก่อน
งานฝากทุกคนนะคะ ติดตามแบรนด์ GalaCamille ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนนรู้สึกว่าแนนอยากทำให้แบรนด์ไทยเนี่ย
ใช่
ไปไกลระดับโลกให้ได้ด้วยภาพแบรนด์หรือคุณภาพของสินค้า แต่ว่าอยากทำราคาที่สามารถเข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มค่ะ ก็อยากให้เปิดใจลองใช้เนาะพี่มุกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอยากให้ลองใช้กันจริงๆค่ะพวกเราเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นครอบครัวเป็นผู้หญิงหลายๆคนเป็นกลุ่มผู้หญิงเล็กๆที่แบบนั่งทำด้วยกันแบบจริงจังทุกๆขั้นตอนแบบพี่แนนก็เป็น CEO ที่ยังทำทุกๆลงมาทำทุกขั้นตอนเลยจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวมุกเองก็มาร่วมผลิตด้วยก็คาดหวังค่ะแล้วก็มันใช้ดีจริงๆคือแบบเป้าหมายของเราก็คืออยากให้ทุกคนได้ใช้มากที่สุดค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ไปลองกันนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายรูปเป็นเซอร์ครับทุกคน